สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP กับจียอนนะคะ วันนี้นะคะจียอนจะมาแนะนำท่านผู้ชมเรื่องอาหารดี แล้วก็สุขภาพที่ดีด้วยการกินอาหารนะคะ ซึ่งตอนนี้ใครๆก็อยาก healthy ก็เลยวันนี้จียอนจะพาคุณผู้ชมไปตรงนี้เลยค่ะแสงแดด เฮลท์มาร์ท ซึ่งที่นี่จียอนก็ไม่เคยมา แล้วก็ได้ยินว่าเพิ่งเปิดด้วยค่ะจียอนก็จะเข้าไปแล้วก็แนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาเลยค่ะ กล้องไม่มา <laughs>
Food Diary by CP วันนี้อยากให้คุณผู้ชมมีสุขภาพที่ดีครับ เราจึงมาที่นี่เพื่อพูดคุยกับคุณนิดดา หงวิวัฒน์เจ้าของสำนักพิมพ์แสงแดด และบรรณาธิการหนังสือครัวครับ รวมไปถึงเจ้าของแสงแดด เฮลท์มาร์ทด้วยครับ
ตอนนี้เจียนก็อยู่กับป้านิดดานะคะ สวัสดีค่ะป้านิดดา
สวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
อ๋อ ป้านิดานี่เป็นคนเขารู้จักทั่วๆไปใน Public นะว่าเป็นผู้ที่ยืนหยัดกับธรรมชาติบำบัด
ทำไมต้องเริ่มจะแบบดูแลสุขภาพแบบ การธรรมชาติอะคะ
เชื่อไหมว่าคนที่จะเริ่มจุดเริ่มในการดูแลสุขภาพเนี่ยมันต้องมาจากการเจ็บป่วยก่อนถูกไหม
จริงค่ะ
เจ็บป่วยรุนแรงรักษาไม่ได้หรือต้องนอนติดเตียงหรือกินยาตลอดชีวิตหรือผ่าตัดป้าเจอโรคหัวใจที่ใช่
ป้าเหรอคะป้าเองเหรอคะ
ปี45นะแล้วก็หมอต้องให้ป้าเลือกเอาจะกินยาตลอดชีวิต
ค่ะ
หรือจะผ่าตัดหัวใจป้าไม่เลือกทั้งกินยาป้าไม่เลือกทั้ง
ผ่าตัด
ผ่าตัด
ทั้งสองเลยเหรอคะ
ไม่ทั้งสองเลย
เราไม่กลัวเหรอคะไม่กลัวว่าจะแบบจะแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้าไม่กลัวเพราะป้ารู้ว่าสาเหตุของโรคเนี่ยมันมาจากเราใช้ชีวิตไม่ดี
ค่ะ
เราใช้ชีวิตไม่ดีทำงานหนักเครียดโลภมาก
ก่อนหน้านี้
ป้าก็เลยหันมาตรงนี้หนึ่งออกกำลังกายสองป้าก็กินอาหารเพื่อหัวใจ
ค่ะ
เพื่อเส้นเลือดเพื่อเลือดของเรา
อืม ค่ะ
เพื่อกล้ามเนื้อป้าก็เลยดีวันดีคืนปรากฏว่าภายใน6
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
อาการโรคหัวใจป้าหายสนิทเลยตั้งแต่ปี45จนบัดนี้
ก็ตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่มีไม่เป็นอะไรเลยแล้วป้าก็มันเหมือนเตือนเราว่า
ค่ะ
ถ้าคุณยังไม่รักษาตัวเองเดี๋ยวจะต้องกลับไปเป็นวันนั้นป้าก็เลยไม่เลยตอนนี้ป้าวางปล่อยวางหมด
ตั้งแต่มีโรคหัวใจแล้วป้าก็ไม่ได้ไปรักษาโรงพยาบาลเลย
ไม่เลยหลังจากรู้ว่าเป็นไฟฟ้าช็อตที่หัวใจ
ค่ะ
ต้องรักษาด้วยการกินยาและผ่าหรือผ่าตัดหัวใจป้าก็ไม่รักษาแล้วป้าก็กลับมารักษาที่ต้นตอของโรค ต้นตอของโรคก็คือความเครียด
อ๋อ
กินอาหารไม่ได้เรื่อง
อืม
กินอาหารตามข้างทางกินอาหารไม่สะอาดเคี้ยวไม่ละเอียดอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ป้าคะอันนี้คือสาขาแรกของป้าปะคะ
อันนี้น่าจะสาขาใหญ่แต่ไม่ใช่สาขาแรกคืออย่างนี้ป้าเนี่ย
ค่ะ
มีเรียกว่า hobby หรือเป็นงาน charity
ค่ะ
เป็นทำเพื่อสังคมคือป้าจะไปพูดเรื่องสุขภาพ ให้กับที่ต่างๆฟังเสร็จแล้วก็มีคนเข้ามาปรึกษาแล้วเขาก็ถามว่าป้ากินอาหารยังไงป้าก็บอกเขาว่าผักป้าที่กินทั้งหมดเป็นออร์แกนิกแต่ถามว่าผักนี้มาจากไหนมาจากไร่ยิ้มเขียวอยู่ที่ปากช่องมาจากวังน้ำเขียวคือมาจากไกลๆหมด
ทั้งหมด อืม อืม อืม
ทุกคนก็ท้อแท้ว่าเขาจะหากินได้ไง
อืม
เขาก็เลยบอกว่าป้าเหนื่อยเพิ่มอีกนิดหนึ่งให้พวกเรากินด้วย เป็นที่มาของการเปิดร้านแสงแดด เฮลท์มาร์ทไหนๆก็ไหนๆป้าจะเปิดทำงานอีกป้าขอทำงานที่เขาได้เราได้
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดอีกงานหนึ่งคือแสงแดด เฮลท์มาร์ท
อ
ดังนั้นขืองในร้านป้าจะไม่มีของจากโรงงานอุตสาหกรรม
ม อ๋อเหรอคะจากแบบธรรมชาติทั้งหมดเลยแบบเป็นออร์แกนิก
ก็จะมาจากพวกธรรมชาติทางอะไรทั้งหมดอุตสาหกรรมไปซื้อที่ไหนก็ได้
อ๋อ
แต่ร้านป้าจะไม่มีเครื่องปรุงรสอย่างร้านอาหารป้าเนี่ยเครื่องปรุงรสป้ามี2อย่างเท่านั้นคือ1ดอกเกลือนะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ซีอิ๊วที่หมักโดยธรรมชาติซึ่งเขาหมักในมาตรฐานของแมคโครไบโอติกใช้เวลาหมัก3
ค่ะ
ปี1ครึ่งถึงจะได้ซีอิ๊วมากิน อย่างเงี้ยป้าก็กินอย่างนั้นแล้วเนี่ยร้านอาหารป้าเป็นอย่างนี้เพราะมันจะอร่อยแบบสะอาดไม่มีที่เป็นเครื่องปรุงพร้อมปรุงมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเด็ดขาด
โอ้โห แค่ช่วงแรกก็ได้ฟังข้อมูลสุขภาพไปเยอะเลยทีเดียวครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาดูผลิตภัณฑ์สุขภาพของแสงแดด เฮลท์มาร์ทกันบ้างครับ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Food Diary by CP ตอนนี้เราจะพาไปชมผลิตภัณฑ์สุขภาพของแสงแดด เฮลท์มาร์ทกันบ้างครับ
ที่แสงแดด เฮลท์มาร์ทเนี่ยมีของอะไรบ้างอะคะ
ของที่ป้าอยากจะพูดถึงก็มีตั้งแต่เรื่องหินเกลือนี่ก่อน
ค่ะ นี่คืออะไรอะคะ
นี่คือหินเกลือหินเกลือจากภูเขาไฟจะมี
เราเอามาจากที่ไหนอะคะป้า
อันนี้ป้าเอามาจากเนปาล
อ๋อ
แล้วก็เป็นหินเกลือเฉยๆซึ่งจะเป็นเกลือที่มีสายแร่เหล็กสูงอันนี้มาจากปากีสถาน
ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วก็ทั้งสองอันนี้เนี่ยนะมันเป็นสารเขาเรียกสารอิเล็กโทรไลต์คือสารที่พอหนูกินเข้าไปล่ะมันให้ประจุไฟฟ้า
ค่ะ
เสร็จแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานด้วยประจุไฟฟ้าหัวใจเนี่ยรู้เลยมันเต้นด้วยประจุไฟฟ้าแต่เขามีโรงงานผลิตประจุไฟฟ้าที่หัวใจ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ที่เขาเรียก A node S node
อือฮึ
สองตัวนี้ก็ผลิตประจุไฟฟ้าแต่ยามใดที่ร่างกายหนูเครียดทำงานเยอะใช้ประจุไฟฟ้าเยอะ
ค่ะ
โรงงานก็จะพังก็เกิดอาการไฟฟ้าช็อตเหมือนป้า
ใช่ อืม
ที่ ตัวนี้ก็จะช่วยเพราะว่าป้ารักษาไอ้ป้าช่วยคนที่มีอาการภาวะหัวใจไม่ปกติหลายคน
ค่ะ
ด้วยการกินหินเกลือหนูลองชิมดูมันจะมีกลิ่นและรสกำมะถัน
เกลือภูเขาไฟ แล้วตัวนี้ล่ะคะป้า
ตัวนี้เป็นสีชมพูตัวนี้จะมีเหล็กเยอะตัวนี้มีกำมะถันเยอะ ไม่กินแล้วถึงได้คล้ายๆไข่ต้มหรือไข่เยี่ยวม้าถ้าหนูกินแต่ตัวนี้เหล็กเยอะจะไม่มีกลิ่นตรงรสตรงนี้
ค่ะ
มันก็จะเป็นเค็มธรรมดา
อืม
แล้วถามว่าเหล็กช่วยอะไรเหล็กช่วยเลือด ช่วยเฮโมโกลบินและเฮโมโกลบินที่มันเกาะกับ <laughs> มันไม่เปรี้ยวมันเค็ม <laughs> แต่มันจะเค็มกว่านี้หนูรู้สึกไหมตัวนี้มันจะขับพิษมากทั้งสองตัวหนูกินระยะแรกนะหนูจะถ่ายมาเป็นสีดำ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคนมีพิษเยอะเนี่ยนะมีคนหนึ่งกินพิษติดตัวเยอะเขาจะเก็บพิษทุกจุดออกมาเลย
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ทั้งสองตัวมีประสิทธิภาพในการที่ขับพิษเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งของป้าก็คือ ดอกเกลือ <coughs> ดอกเกลือนี่ป้าขอบอกหน่อยว่ามาจากนาเกลือของป้า ที่สมุทรสาครหายากมากแล้วก็เก็บเกี่ยวยากมากเพราะฉะนั้นตัวนี้ป้าจะใช้ทำอาหาร
อืม อืม
เพราะว่าเขาจะมีเค็มแล้วทิ้งรอยหวานไว้นิดนึงคนมาชิมคนบอกอุ้ยเกลือนี่ทำไมหวาน
อืม อืม อืม
นี่แหละคือเขา
ทานเสร็จแล้วเนี่ย ความหวานก็จะแบบมาเรื่อยๆนอกจากมีแบบสินค้าขายเยอะมากมายแต่ว่าที่สำคัญที่ จียอนมาวันนี้นะคะก็คือจียอนได้ยินว่ามีอาหารมังสวิรัติด้วย
ป้าจะพูดให้ฟังนะว่าอาหารเนี่ย
ค่ะ
คำว่าอาหารมังสวิรัติ
ค่ะ
คืออาหารไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าอาหารมังสวิรัติทุกตัวเป็นอาหารสุขภาพเอาหลังกินเจเนี่ยป่วยกันเยอะแยะของป้านี่เป็นอาหารมังสวิรัติที่อยู่บนฐานสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นป้าจะเอาใจใส่เรื่องของเครื่องปรุง
อ่า ค่ะ
มากอย่างที่ป้าว่าเครื่องปรุงป้าทำไมมีแค่ดอกเกลือกับ ซีอิ๊วซึ่ง
ช่วย
หมักมาตั้ง3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่ง
ก็เพราะว่าตัวนี้นะเป็นตัวปลอดสารเคมีทั้งหมดป้าเอาเครื่องปรุงธรรมชาติจริงๆเช่นเต้าหู้ฟองเต้าหู้เห็ดอาว่ากันไป
อ๋อ ค่ะ
ยังยกตัวอย่างกล้วยตากแดดเนี่ยมาจากพิษณุโลก
อื ม
นอกจากช่วยชาวบ้านแล้วกล้วยน้ำว้าเนี่ยมีแคลเซียมมีโปรตีนมีโพแทสเซียมแมกนีเซียม
ค่ะ ค่ะ
มีโปรตีนที่ดีมากคือช่วยให้เด็กเล็กๆอ่ะ
อืม
เจริญเติบโตแล้วหอมเห็นไหมคะ
อืม
แล้วนี่ก็เป็นกล้วยกวนจากอุตรดิตถ์กวนแบบชาวบ้านนะเขาจะไม่ใส่แปะแซเขาจะไม่เหนียวแต่เขาจะหอมหวานอร่อยแบบตรงไปตรงมา แหนมเห็ดแหนมเห็ดเป็นโปรไบโอติกคือมีแบคทีเรียจุลินทรีย์อยู่ในนี้แล้วตัวของแหนมเองก็เป็นโปรตีนอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ อ
และอันนี้สิอันนี้เป็นกล้วยแคลเซียมไวป้าเนี่ยมันต้องกิน
ืม ค่ะ
แล้วเนี่ยเหมาะสำหรับกินแค่วันละชิ้นได้แคลเซียมครบหมด ทีนี้เวลาเรากินแคลเซียมนะไม่ใช่อยู่ๆแคลเซียมเข้ากระดูกปึ้งเลยนะ มันต้องประกอบด้วยวิตามินดีแมกนีเซียม
ค่ะ
ฟอสฟอรัส วิตามินซี มันถึงจะเข้ากระดูกได้
อือฮึ
แล้วในตัวนี้มันมีครบหมด แถมมีเกินอีก คือมีไฟเบอร์ คือใยอาหารที่ช่วยทำให้ขับถ่ายดี อร่อยไหม
อร่อยค่ะมันแบบมีรสชาติกล้วยกับ
ไม่มี
งาดำจะ
เด่น
เด่นสุดค่ะในนี้แล้วอันนี้คืออะไรคะป้า
อันนี้คือน้ำด่าง น้ำด่างของป้าเนี่ยเป็นน้ำด่างมาจากธรรมชาติ คือบ่มด้วยมะพร้าวด้วยถ่านกะลามะพร้าว
ค่ะ
ที่เผาในอุณหภูมิ 900 ถึง 1,000 องศาเซลเซียส
ค่ะ
จนกระทั่งหมดถ่านเขาจะเป็นตัวเขาเรียกว่าสารประจุไฟฟ้าได้เลยด้วย คือน้ำที่ผ่านไอ้ถ่านตัวนี้มันจะกลายเป็นน้ำด่าง แล้วน้ำด่างตัวนี้ pH 8 เท่านั้น ซึ่งเป็นน้ำด่างที่เราสามารถดื่มได้ทั้งวัน มันเป็นน้ำด่างที่พอดีกับร่างกาย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไปช่วยสลายกรดในร่างกายของเรา เพื่อให้ร่างกายเรามีภาวะ เป็นด่างขึ้นมา มะพร้าว
ค่ะ
นี่เป็นมะพร้าวสดเลย เป็นมะพร้าวออร์แกนิก
ค่ะ
จากสวนที่ได้รับรางวัลที่เป็นออร์แกนิก แล้วเขาก็จะน่ารักมากคือ มะพร้าวที่บ้านร้านป้าจะหวานทุกลูก
ค่ะ
เพราะว่าในทลายมะพร้าวหนึ่งทลายเนี่ยมะพร้าวจะแก่ไม่เท่ากัน
อืม
เหมือนกล้วยอ่ะเราตัดมาก็แก่ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เขาจะไม่ตัดทลาย เขาจะใช้วิธีปลิดเป็นลูกๆที่แก่แล้ว เพราะด้วยวิธีการนี้ทำให้มะพร้าวเขาเนี่ยหวานทุกลูก แล้วก็เขาจะทริมเพื่อไม่ให้มีขยะเหลือ เรามาเนี่ยเราก็เฉาะตรงนี้เราก็กินได้เลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าอาหารไทยนะครับถ้าเรารู้จักเลือกสรรแล้วก็จะได้ประโยชน์เยอะขนาดนี้แหละครับส่วนตอนนี้เราไปดูสาระดีๆมีประโยชน์กันต่อกับช่วง Beauty Diary โดยคุณหมอเมริสาครับ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องผิวที่มีสุขภาพแข็งแรงเป็นอย่างไรนะคะ Healthy Skin ดูจากอะไรบ้าง ให้ลองนึกถึงตัวอย่างที่ดีที่สุดนั่นก็คือผิวเด็กนั่นเองนะคะ คุณสมบัติของผิวที่มีสุขภาพดี ก็จะดูได้เป็นประเด็นต่างๆ เริ่มจากเรื่องของการมีผิวที่เรียบเนียนนะคะ พื้นผิวที่เรียบเนียนสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดการสะท้อนแสงเงาได้ดี ก็จะดูหน้าใสนะคะ การสะท้อนแสงเงาได้ดีนั้นก็คือผิวไม่ควรที่จะมีหลุม หรือมีตุ่มนูน และควรจะมีรูขุมขนที่กระชับนะคะ ก็จะทำให้ผิวดูสว่างใสนั่นเอง อย่างที่2ก็คือผิวที่มีภาวะอุ้มน้ำเป็นอย่างดี ผิวที่ดีนั้นไม่ควรจะมีความแห้งกร้าน หรือว่าแตกเป็นขุยนะคะ ข้อ3 ผิวที่ดีควรจะมีความกระชับแน่นและเฟิร์ม ไม่ควรจะมีความหย่อนคล้อย หรือว่าเหี่ยวย่นให้เห็นนะคะ ข้อ4นะคะ ผิวที่ดีควรจะมีความแข็งแรง ไม่มีภาวะแพ้ง่าย และสามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี ผิวควรจะมีความหนาในระดับที่เหมาะสม เพื่อที่จะมีความทนทานต่อสภาพอากาศ ทั้งอากาศที่ร้อนจัดหรือว่าเย็นจัด ข้อสุดท้าย ผิวที่ดีก็คือสภาวะผิวที่ปราศจากโรคทางผิวหนังนะคะ โรคทางผิวหนังจะแสดงให้เห็นอาจจะเป็นตุ่ม หรือเป็นปื้น เป็นขุย หรือการที่มีสีที่เปลี่ยนไป อันนี้ก็จะทำให้ผิวดูมีสุขภาพไม่ดีนะคะ จะสังเกตได้ว่าทั้ง 6 ข้อนี้นะคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของโทนสีผิวเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าหนุ่มหรือสาวท่านไหน จะมีเฉดสีผิวคล้ำ สีขาว หรือสีผิวเหลือง ทุกคนก็มีสุขภาพผิวที่ดีและสวยงามได้ทั้งหมดค่ะ หากท่านใดมีปัญหาผิวต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ให้มาปรึกษาที่เมริสาคลินิกได้นะคะ
Food Diary by CP กลับมาอยู่ด้วยกันต่อ ตอนนี้มาถึงเรื่องราวของการสาธิตเมนูสุขภาพ ที่ใครๆก็ทำทานกันเองได้ครับ
ป้าคะป้าจะทำอาหารอะไรให้จียอนคะ
คือป้าน่ะนะเห็นพวกหนูอยู่ในวัยที่ผิวสวยผิวงามทำงานเยอะนะคะ
ค่ะ
ป้าก็อยากทำอาหารที่เรียบง่าย
ค่ะ
อร่อย
อือฮึ
และที่สำคัญสุขภาพดี
สุขภาพดีค่ะ
เนี่ยป้าก็คืออาหารสุขภาพดีหนีไม่พ้นผักสดค่ะเพราะว่าผักยิ่งปรุงแต่งนะคะป้าก็จะทำเมี่ยงสด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมี่ยงสดนี่หนึ่งเลยเริ่มตั้งแต่ใบ
อือฮึ
เมี่ยงเนี่ยเป็น rice paper
ใช่ค่ะ
มันก็คือแป้งข้าว
ค่ะ
ที่เขามาทำเป็นแผ่นนะคะแล้วเขาแห้งด้วยแดด
ค่ะ อือฮะ
ป้าก็จะลวกเขาด้วยน้ำก่อน เมื่อเขาดูดน้ำได้คืนตัวเขาจะอ่อนลง นี่ก็เป็นผักสลัดชนิดหนึ่งนะ มันก็เหมือนผักสลัดทั่วไปเลยเนี่ย
ค่ะ
เอาเท่าที่มีอย่าซีเรียสแต่เสน่ห์ของเขาอยู่ที่ผักพื้นเมือง
อืม
ผักพื้นเมืองมันจะให้รสและกลิ่นที่หอม
ค่ะ
อันนี้ผักอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
ใบชะพลู มันจะเป็นผักที่แคลเซียมสูงมากๆเลยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
สูงมากชนิดที่ถ้ากินแต่ใบเขา แล้วกินเยอะเกินไปไม่กินน้ำ โอกาสเกิดแคลเซียมในร่างกายสูง
นี่จียอนก็กำลังทำอยู่นะคะ
แล้วก็ทำด้านหลังด้วย อันนี้เขาเรียกว่าใบยี่หร่า ใบตัวนี้เนี่ยนะ ชื่อขำมากเลย ชื่อภาษาไทยเรียกว่าผักชีฝรั่ง
อ่า
ชื่อฝรั่งเรียกว่าผักชีไทย ไทยพาสเล่ <laughs> ตลกมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าผักแพ้ว
ผักแพ้ว
สงสัยจียอนจะไม่รู้จักแน่ๆเลย แต่ในอาหารเวียดนามเนี่ยจะมีเยอะมาก ถ้าใครเคยกินอาหารเวียดนาม
อ่า
ใช่จะมีเขาเรียกผักไผ่
ค่ะ
ผักไผ่ก็ได้ ผักแพ้วก็ได้ อันนี้โหระพา
ผักชีค่ะ
ใช่ ใบมิ้น ใบมิ้น อันนี้หนูไม่น่าจะรู้จัก หนูลองชิมดูมันมีรสเปรี้ยว
จริงเหรอคะ
จริง ใบนี้หากินยากเป็นผักพื้นบ้าน แต่นี้มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เปรี้ยวและฝาด <laughs> ตัวนี้ก็คือเสน่ห์ของไส้มัน คือไส้เนี่ยป้าจะบอกว่ามันมีวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
นะคะ แล้วก็มันมี
ปลาอ๋อเห็ด
เห็ดลวก อันนี้ก็เห็ดหลายชนิด คือจะเห็ดรวมกัน
ค่ะ
เนี่ยเป็นเห็ด3อย่างที่คนไทยนิยมมาก แล้วเห็ดตัวเนี้ย
อืม
ป้าเน้นเป็นกรณีพิเศษ เห็ดหูหนู ยาตัวนี้ไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ
เขาเรียกว่ายาวาฟารินธรรมชาติ คือยาละลายริ่มเลือดนั่นเอง คนแก่มักจะเลือดข้น
ค่ะ
ป้าก็เอาตัวเนี้ยทำเป็นอาหารให้กิน ทำเป็นชา
อ่าฮะ
ชาเห็ดหูหนูชงเลยกินเลย
ค่ะ
มันละลายริ่มเลือด เอาทั้งหมดเนี้ยผัดรวมกัน
ค่ะแล้วก็มาเป็นหน้าตาอย่างนี้อ่า
นะ ผัดแห้งๆใช่เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็เอาไส้ที่ผัดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไว้ตรงใส่ตรงกลาง ใส่เลย คราวนี้ก็ถึงเวลาม้วน ไม่ได้แล้ว ถูกต้อง เสร็จแล้ว
ได้แล้วเย้
เฮ้ เฮ้ป้าจะไม่เอาน้ำจิ้มสำเร็จรูปอะไรทั้งสิ้นเพราะป้ารู้ว่าความดีความสุขภาพเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมาจากวัสดุที่เราใช้ เพราะฉะนั้นป้าจะใช้น้ำส้มแบบหมัก
อืม
ซึ่งมันหมักจากข้าว หมักจากแอปเปิ้ล
ค่ะ
หมักจากสับปะรด อันนี้ป้าเอาเลือกมาหมักจากสับปะรด
ค่ะ
เสร็จแล้วป้าเลือกหัวผักกาดขาวแครอทเป็นตัวดอง
ค่ะ อื
นะคะ
ม
มันดองด้วยอะไร น้ำส้มมีรสอะไร เปรี้ยวและหอม
ค่ะ
ป้าก็เติมเกลือ แล้วก็เติมน้ำตาลไปนิดหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ดอง ดองนี่ใช้เวลา 24 ชั่วโมงเต็มๆ น้ำจิ้มก็จะออกมาอร่อยมาก
เห็นแค่น้ำจิ้มนะครับก็อดใจจะไม่ไหวอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอสั่งเมนูสุขภาพมาแบบเต็มโต๊ะกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้อาหารครบอยู่บนโต๊ะแล้วนะคะป้าคะอธิบายเมนูแต่ละอย่างให้หน่อยค่ะ
อันที่หนูชิม หนูจะชิมอะไรก่อน เป็นข้าวผัดธัญพืช
ข้าวผัดธัญพืช
ซึ่งป้าจะใช้พวกถั่วพวกอะไรเข้ามาเพราะนี่คือฐานของโปรตีน
ค่ะ
อันนี้ป้าใช้กินกับต้มยำ <coughs> อันนี้อร่อยมากขอบอก ซดแต่น้ำก็พอ
อืม
ต้มยำเห็ด3อย่าง
อืมอร่อยค่ะ
อร่อยจริงๆป้าให้ชิมคำเดียวนะคะ
อืม
<laughs> อันนั้นคือสุกิยากิเป็นน้ำซุปแมกนีเซียม
สุกิยากิ ค่ะ
เขาทำไมถึงเป็นน้ำซุปแมกนีเซียมฟังแล้วมันเหมือนแร่ธาตุคือแมกนีเซียมเขาเป็นแร่ธาตุที่เขาเรียกว่า water hunger มันจะดูดน้ำมากแล้วก็พอดูดน้ำปุ๊บเขาจะผลักตัวเขาออกไป
ค่ะ
นั้นผักทุกชนิด
อือฮึ
ที่ป้าเอามาต้มเป็นน้ำซุปอ่ะเป็นผักที่มีสารแมกนีเซียมทุกตัวเช่นมันฝรั่ง
ค่ะ อือฮึ
พวกนี้มันจะมีแมกนีเซียมหมด
ผักสดมากค่ะ
ผักสดมากแล้วก็น้ำซุปจะหวานตัวนี้นะคะ อันนี้คืออะไร
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บก็จะมีฟองเต้าหู้มีเต้าหู้
อ่า
แล้วก็มีเห็ดนะคะอันนี้เป็นอาหารจานเก่งของบ้านป้าด้วยนะ เลี้ยงข้าวใครเลี้ยงอะไรใครก็จะต้องเป็นตัวนี้อันนี้ก็
อืม อันนี้คือราดหน้า
ราดหน้า ราดหน้าของป้าจะมีทั้งผักสดแล้วก็ผัก
อืม
ที่ผัดลงมา ชิมที่ดีต้องเปลี่ยนถ้วย
อืม
ไอ้นี้เป็นเส้นขนมจีนที่ใช้ข้าวกล้อง
อืมก็เลยเส้นมันแบบเหลืองๆนิดนึง
ใช่ก็เลยสีเหลืองใช่แล้วเป็นข้าวกล้องสดคือป้าเนี่ยนะ
อันนี้ต้องใช้จานอย่างนี้เลยแล้วก็ใส่ผัก
ใช่ใช้จาน ใช่ ใส่ผัก
อืมหอมๆเหมือนมะนาวเลยนี่
ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็น สัญลักษณ์ของขนมจีนไทย ตัวนี้หนูกินแบบสปาเกตตี้ได้เลยใช่แล้ว
อืม
อร่อย อันนี้ก็มา
อันนี้คือ
ผัดกะเพราไข่ดาวแล้วข้าวของป้าเป็นข้าวไร้สารที่ป้าเอามาจาก อุบลราชธานีอำเภอบ้านราชที่ชาวบ้านเขาปลูกแบบออร์แกนิก
อื ม
ไข่นี่เป็นไข่แม่ไก่อารมณ์ดีไข่ฟรีเรนจ์ มาจากสระบุรี
มันเป็นยังไงนะคะไก่
มันเป็นไก่ที่เขาไม่ขังคอกปล่อยให้วิ่ง
ที่ปล่อย อืม
นะวิ่งแล้วก็ ไข่ไก่เขาจะลูกเล็กแต่จะไม่คาวเลยถึงกินเยอะก็ไม่แน่นท้อง
อือหือ อร่อยคือแบบจริงๆเราชอบทานผัดกะเพราอะค่ะ แต่แบบไม่เคย
มังสวิรัติ
มังสวิรัติแบบนี้เลยแล้วก็สะอาดด้วย
แต่มันก็เป็นฐานโปรตีนทั้งหมด
อืมอร่อย
คือจริงๆเรากินเนื้อสัตว์เพื่อต้องการโปรตีนไอ้นี่เราก็ได้โปรตีนเหมือนกันเลย
อืม
และตอนนี้ก็ขอลองเมนูที่เราได้ทำไปตอนต้น จะอร่อยขนาดไหนจียอน
ลองกินแบบไม่จิ้ม
อ๋อ
ดีไหม
ได้ค่ะ
ก่อนจะได้รู้ว่าไม่จิ้มเป็นไง
กินเข้าไปก็เหมือนแบบเข้ากันดีเพราะว่าตัวที่เป็นวุ้นเส้นกับเห็ด
ที่ผัดรวมกันมา
ใช่ค่ะอ๋อไม่จืดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นกินตัวมันเองก็ได้
อื
ลองกินกับผักดอง
ม อืม
แล้วหนูชอบแบบไหน
อร่อยค่ะทั้งสองแต่ว่าถ้าจะจิ้มก็คือทำให้แบบ
แบบจิ้มหรือไม่จิ้ม มันจุยส์
มีชีวิตชีวาเยอะขึ้น <laughs> อืมอร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย คือป้าอยากฝากอย่างนี้ว่าสุขภาพดีมีไว้แบ่งปัน
ค่ะ
ป้าก็อยากเอาสุขภาพดีที่ป้าใช้ในชีวิตตัวเองก็แบ่งปันไปคนอื่น
อืม
แล้วก็อาหาร เพื่อสุขภาพดีเครื่องปรุงต้องดี
ค่ะ
กายก็จะดี
ค่ะ
อาหารต้องอร่อยใช่ไหม
ใช่
ใจก็จะได้มีความสุข มันก็ได้ทั้งสุขภาพใจและสุขภาพกาย
อืม อืม
นี่คือจุดยืนที่ป้าอยากทำ
ได้เลยค่ะใครที่อยากดูแลสุขภาพตนเองนะคะก็สามารถแวะที่นี่ได้เลยนะคะแสงแดด Health Mart นะคะตรงแถวเรียบทางด่วนค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิดดาหงวิวัฒน์ด้วยนะครับ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Food Diary by CP แล้ว แต่เรื่องราวของสุขภาพกับการกินยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ สามารถติดตามต่อได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แต่ป้าว่าหนูไม่ได้ชิมนะ หนูกิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูไม่เคยชิมหนูกินจริงจัง
<laughs> ไม่ ละหนูกินจริงจังใช้ได้
ใช่
หนูก็ present ได้ว่า กินจริงจัง หนูก็ผอมได้
น่าจะคุณผู้ชมก็ทราบอยู่แล้วค่ะ <laughs>
ค่ะ <laughs>